ไม่เสร็จแล้วนี่ให้มันเล็กแล้ว แล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับนี่ให้มันตรงๆนะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับ ไปเลยโอ้โห โอ้โหร่อนนานมากเลยครับ ร่อนโคตรนานเลยครับทุกคน โอ้โห สวัสดีครับจบแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ทราเมอร์ โกสนั่นเองวันนี้เราจะมา สอนวิธีการพับจรวดนะครับพับยังไงให้ร่อนนานนะครับงั้นเราไปดูกันเลยวู้ฮู้
สาม
โอเคครับขั้นตอนแรกเราก็พับครึ่งนะครับ พับครึ่งเลยพับครึ่ง ให้มันเท่ากันนะครับให้มันเท่ากัน แล้วก็รีดเลย แล้วต่อไป เราก็ทำอย่างนี้ก่อนนะครับ ครับแล้วก็พับอย่างนี้ นี่ครับมาเท่ากันนะ เท่ากันแล้วเราก็รีดเลยครับแล้วก็พับลงมา นี่ครับแล้วก็พับลงมาจากนั้นเราก็พับ มาตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็พับเข้ามาเลยครับ แล้วเราก็รีดเลยครับ รีดพอรีดเสร็จแล้วก็พับลงมาอย่างนี้ครับ ประมาณสักหนึ่งเซนครับ ข้างล่างต้องยาวประมาณหนึ่งเซนครับ กว้างเท่าไหร่ตาม ตามกระดาษเลยครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับก็เข้าไปใส่ ครับ นี่ครับ แล้วเราก็ ทำการ รีดเข้าใส่เลยนะครับรีดได้เลย นี่ครับเดี๋ยว ก่อน เราต้องทำหางเสือเล็กๆก่อนนะครับ นี่ครับก็จะได้จรวดรูปทรงแบบนี้ครับ
รถสีขาว
งั้นเราจะไปดูกันเลยโอเคครับนี่ครับได้รูปทรงมาแล้ว